สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงก็จะบอกเคล็ดลับในการเร่งดอก เร่งผล ได้ 100% แม้แต่ในดอกไม้นะคะต้นไม้ กุหลาบแดงยังงงเลยค่ะงงมากเพราะว่าก่อนหน้านี้กุหลาบแดงทำสูตรนี้เข้าไป ก็ทำไม อาโกลิมาถึงออกดอกนะคะ มีดอกเยอะ นะคะทุกต้นเลยเนี่ยค่ะดอกเยอะและดอกตูมด้วยนะคะดูเหมือนจำปูนจำปีจำปาเลยค่ะ ทุกกอเลยนะคะเนี่ย เป็นดอกออกมาแบบนี้เลยนะคะ นี่แหละค่ะเป็นทุกต้นทุก ก้านเลยนะคะ อันนี้คือแบบทำและไม่ได้ตั้งใจนะคะแต่ว่าออกผลผลิตมาแบบนี้นะคะ และสูตรนี้กุหลาบแดงได้ไปทำกับพริกมะเขือแต่อยู่ท้ายไร่นะคะ <laughs> ไม่ได้ไปถ่ายให้เพื่อนๆดูและสูตรนี้นะคะทำง่ายมากๆเลยสำหรับคนที่คิดจะไปทำกับ พริกมะเขือแล้วก็มะนาวนะคะได้ผลนะคะเพราะว่าสูตรนี้ทำง่ายมากๆและก็วัสดุก็หาง่ายๆนะคะจากของเหลือใช้ที่เราทำแล้วก็เหลือนะคะเก็บไว้ สูตรนี้ก็จะมีเปลือกไข่นะคะเดี๋ยวไปดูวิธีทำที่กุหลาบแดงทำนะคะว่าทำยังไงทำไมดอกไม้ เหมือนต้นนี้นะคะต้นอื่นกุหลาบแดงก็ไม่ได้ลองเท่าไหร่นะคะก็จะมีลองอยู่ที่ กุหลาบด้วยนะคะ ส่วนกล้วยไม้ก็ได้ผลนะคะทำสูตรนี้เข้าไปนะคะแตกออกมาคือแตกกอเยอะนะคะแล้วก็มียอดอ่อนๆออกมาจากเพิ่งแยกใหม่ๆด้วยนะคะ เคล็ดลับนี้ทำง่ายๆมากๆเลยนะคะดูนะคะเพิ่งแยกนะคะแต่ก็ มีแขนงแตกขึ้นมาใหม่แบบรวดเร็วเลยนะคะเนี่ยทิ้งไว้ไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะคะทำแล้วก็เพิ่งจะรู้ว่าอ๋อเพราะสูตรนี้นี่เองนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะ สิ่งสำคัญนะคะสำหรับวันนี้ที่กุหลาบแดงทำนะคะ อันนี้คือข้าวคั่วนะคะจะเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้หมดเลยนะคะ ข้าวคั่วนะคะ แล้วพอคั่วหอมๆนะคะเพื่อนก็นำไปบดละเอียดนะคะอันนี้ยังไม่บดละเอียดเลยนะคะยังเป็นเม็ดอยู่นะคะ และสิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเปลือกไข่ตัวนี้นะคะเพื่อนๆเราก็บี้ก่อนนะคะบี้เหมือนที่ ทุก ท่านเห็นอยู่นะคะเนี่ยก็บี้ใส่นี้เลยนะคะใส่รวมกันได้เลยนะคะเนี่ย แล้วก็บี้ใส่นี้นะคะ บี้เข้าด้วยกันเนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปรดพริกมะเขือนะคะได้ผลดีมากๆเลยค่ะติดดอกดีแล้วก็จะพวก ถั่วแตงกวานะคะ มะนาวอะไรที่จำพวกที่มีลูกนะคะออกลูกออกดอกเงี้ยค่ะ แล้วก็สูตรนี้นะคะยังใช้ได้กับบอนสีก็ใช้ได้นะคะอันนี้คือจะไม่เร่งดอกหรอกแต่ว่าจะเร่งการแตกหน่อแทนนะคะแต่สำหรับต้นไม้ที่ มีใบมีดอกมีติดลูกนะคะก็จะทำให้ติดลูกดีขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้มาแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็เอาไปปั่นเลยนะคะ เมื่อเราเตรียมของมาเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็ปั่นนะคะเพื่อน ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่านก็ ไปเทใส่ ถ้วยไว้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาเท ใส่นี้นะคะ เนี่ยค่ะหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆปั่นให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะคะและเวลาเราจะใช้นะคะเดี๋ยวมาดูวิธีใช้กันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเตรียมน้ำมาถังนึงนะคะ ที่จะทำการนะคะ ปรุงสูตรที่เร่ง ผลผลิตนะคะเนี่ยเราตักไปเลยนะคะ1ช้อนแบบนี้1ช้อนพูนๆนะคะต่อน้ำ1ถังนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ นำผงชูรสนะคะมา1ช้อน ผงชูรสนี้จะช่วยในการ เร่งรากนะคะ ก็ ประมาณ1ช้อนชานะคะอันนี้คือกะประมาณเอานะคะ ใส่ลงไป1ช้อนชานะคะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆก็ พักไว้เลยนะคะทำตั้งเอาไว้นะคะรอให้ ส่วนที่เราใส่ลงไปในน้ำเนี่ยพองตัวนิดนึงนะคะก็ตั้งพักไว้ เป็นวันก็ได้นะคะ แต่ว่าขั้นต่ำก็ให้ได้สักประมาณชั่วโมงนะคะคนไว้แบบนี้นะคะ เพื่อนก็จะเห็นว่าสีเขาจะเปลี่ยนนิดนึงนะคะ สีน้ำที่เราทำนะคะจะขุ่นขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ย น้ำจะเริ่มขุ่นแล้วก็รอให้เขาพองตัวกว่านี้นะคะเพื่อนแล้วค่อยไปรดต้นไม้นะคะรอประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงก็ได้นะคะละลายทิ้งไว้แล้วเพื่อนๆค่อยไปรดนะคะ และนี่ค่ะ เมื่อเรารอจนเขาพองตัวดีแล้วนะคะเพื่อนก็จะเห็นว่าเนี่ย หน้าตา พอเราคนละลายแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น้ำก็จะขุ่นกว่าเดิมเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะน้ำจะขุ่นเรื่อยๆนะคะ แล้วถ้าแช่ไว้เป็นคืนยิ่งดีเลยนะคะเพื่อนก่อนที่จะทำการรดนะคะ อันนี้คือประมาณ1ชั่วโมงนะคะทีนี้เราก็จัดการเลยนะคะ เนี่ยเราต้องการที่จะเร่งดอกนะคะ ต้องการให้เขาติดดอก จะเป็นโป๊ยเซียน ก็ได้ นะคะ เนี่ยค่ะ เราต้องการเร่งดอกเร่งลูกนะคะ ต้นไหนที่เราต้องการทำนะคะสูตรนี้เพื่อนๆสามารถ รดจำพวกมะนาวนี่ยิ่งดีเลยนะคะเดี๋ยวไปดูมะนาวที่กุหลาบแดงทำไว้นะคะ หรือจะเป็นต้นไม้ประดับของเราก็ได้นะคะเราทำไว้แบบนี้นะคะ อันนี้คือเหี่ยวแห้งนะคะ เห็นแล้วก็รดซะหน่อยนะคะเนี่ย เหี่ยวแห้งเลยนะคะเพราะว่า มันร้อนจัดที่นี่ อันนี้ถึงไม่เร่งดอกก็สวยนะคะเนี่ย ค่ะ และนี่ค่ะเพื่อนๆที่กุหลาบแดงทำไว้นะคะโอ้ติดลูกเยอะเลยค่ะปลูกใส่เข่งเอาไว้นะคะเนี่ย มะนาวนะคะติดลูกดีมากนะคะเพื่อนดูนะคะ ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะทดลองใส่กับบอนสีนะคะแต่ว่าบอนสีออกดอกนะ <laughs> บอนสีออกดอกอโกลิมาออกดอกนะคะก็เลยมาใส่มะนาว ก็กลายเป็นมะนาวติดลูกนะคะออกดอกดีเนี่ยค่ะ แค่กระถางเล็กๆนะคะเนี่ยกำลังแตกเยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะ แค่มะนาว ในกระถางของเรานะคะติดลูกนะคะเนี่ย ดอกเยอะเลยนะคะเนี่ยนี่เยอะเลย ต้นเล็กๆนะคะเนี่ย ค่ะ ก็เลยทำสูตรนี้มาแจกเพื่อนๆนะคะเนี่ยติดลูกเต็มเลยค่ะ นี่คือผลลัพธ์จากสูตรนี้นะคะเพื่อนเวลาเราทำเสร็จเหลือมาจากบอนสีนะคะ เนี่ยเราก็ใส่แบบนี้เลยนะคะ ลดลงไปที่โคนนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ทำเสร็จเป็นถังเลยนะคะก็มาใส่เนี่ยค่ะ แบบนี้เองนะคะง่าย สำหรับ มะนาวพริกมะเขือ นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะแค่ต้นเล็กนิดเดียวปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ยค่ะ หน้าห้องแถวนะคะก็กลายเป็น ทำให้มีลูกแค่ต้นนิดเดียวเองนะคะแล้วก็จะเป็นจะพวกโหระพาก็เป็นดอกนะคะดอกเยอะ และเนี่ยค่ะกุหลาบแดงก็เลยเอามาใส่อันนี้ด้วยกลายเป็นดอกนะคะ ดอกเยอะ <laughs> เพราะว่าไม่รู้ตอนแรกนะคะก็ทำสูตรนี้เข้าไปใส่ทุกต้นไม้เลยนะคะเพราะว่ายังไงเขาก็เร่งแต่การแตกยอดแตกกออยู่แล้วนะคะ แต่ว่ากลายเป็นเร่งดอกนะคะให้ต้นไม้ด้วยนะคะและนี่ค่ะก็มี หลายๆต้นอยู่นะคะเนี่ย อันนี้ก็ บานจนโรยไปรอบหนึ่งแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ก็มีดอกขึ้นมาทุกต้นเลย นี่ค่ะ สูตรเร่งรากเร่งการแตกหน่อแต่พอทำแล้วนะคะได้ผลมากกว่านะคะเนี่ยกลายเป็นแตกก้านแบบนี้เลยนะคะ ทุกสีเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ ต้องการไปทำกับพริกมะเขือคิดว่าได้ผลมากๆนะคะ พริกมะเขือแตงกวาถั่วอะไรประมาณนี้ที่เพื่อนๆปลูกในกระถางนะคะจะได้ผลดีมากๆเลย และนี่ค่ะสูตรนี้นะคะ ยังสามารถ นำมาใช้กับ ไม้ประดับของเราก็ได้นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะและสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็กดติดตามกันเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะสำหรับวันนี้กุหลาบแดงขอขอบคุณและกราบคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดอกสวยนะคะเนี่ย